สวัสดีค่ะผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบโครงการก่อสร้างห้องสุขาสำหรับนักเรียนหญิง โดยการสนับสนุนจากมูลนิธิรักเมืองไทย ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าดำเนินการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู อาจารย์ และนักเรียน ร่วมรับมอบโครงการ ณ โรงเรียนมุสลิมบำรุง ตำบลบาโระ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา และนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จบข่าว พิสมัย ขำอรุณ อ่าน